อันนี้เป็นแบบเผ็ดเนาะ เผ็ดหลายบ่
สุดยอด
สุดยอด <laughs> กินไหวบ่ ไหวเนาะ ชอบเผ็ดๆเนาะ ก่อนโลกนี่ปัดคิ้ว
เอาบัตรคิวแล้วอ่ะลูกเอาบัตรคิวก่อน
ในตะกร้าก่อนโลก
ไปแล้วแม่เขา ไอพีลงมา
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้ยังอยู่ที่สปป.ลาวนะครับเดี๋ยวนะพื้นที่ตรงนี้ยังอยู่ในแขวงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมสอบถามพื้นที่ก่อน นางอันนี้พื้นที่เขาเรียกอย่างไง
บ้านหนองบัวทองใต้
บ้านหนองบัวทองใต้
โดยเมืองศรีโคตะบอง
อะไรนะ
เมืองศรีโคตะบอง
เมืองศรีโคตะบอง
โดยนั่นล่ะ
นะครับยังอยู่ในแขวงนครหลวงเนาะ
แม่นแม่นอยู่นครหลวง
ยังอยู่นครหลวงอยู่เนาะ
เบอร์31 32 32แม่นไผ
นะ นี่มาดูเมนูนี้ ทุกคนตามมา นี่พามาดูอีกหนึ่งเมนูเด็ดนี่เมนูขายดีนี่นะ
32
โอ้โห นะเดี๋ยว
32เอาอย่าง
แป๊บหนึ่ง แม่สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
แม่สบายดีเด้อ เนาะนี่โหนี่แม่กำลังทำอยู่เลยนะไปเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันนะครับ
โดยเอาแค่ช่างเดียวเนาะ เดียวเด้อ
นี่นะครับมาอันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่มาถึงสปป.ลาวแล้วจะต้องแวะเวียนเข้ามานะครับนี่มาดู นี่อันนี้แม่ทำอะไรเอ่ย
ทำเลย ไข่ห่อข้าว
ทำไข่ห่อข้าวข้าวห่อไข่ได้ปะ
บุดเดียวลูกบุดเดียวลูกเอาบัตรคิวแล้วว่ะ
พุดเดียวพุดเดียว เอาบัตรคิวก่อนโลกนี่บัตรคิวในตะกร้าก่อนโลก
เอาลูกเอาบัตรคิวแล้วว่ะลูก เอาบัตรคิวก่อน
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะสำหรับเมนูนี้ที่เป็นฮอตฮิตกระแสแรงมากตอนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอย่างนี้แม่ที่กำลังตัดเนี่ย
เออถ้าตามคิวได้ลูก
ตามคิวเลยเด้อหยิบบัตรคิวเลยเด้อ
ตามคิวเด้อ
อันนี้เรียกเมนูอย่างแม่
อันนี้เมนูอันนั้นไข่อันนั้นโรตีเคฟ
โรตีเคฟเนาะ
โดยอันโรตีเคฟ
โรตีเคฟ
แล้วละวะ เสร็จละ
เสร็จแล้ว
เสร็จละ
คิวหยังแม่
คิว38
คิว38ของผู้ใด
39
39อยู่นี่ของไอ้ <laughs> ของค่อย
39
เอาโรตีเคฟอันหนึ่ง นะครับ โรตีเคฟอันหนึ่งข้าว
โรตีเบิร์ด
เอาโรตีเบิร์ด
โรตีเบิร์ดแป้งเบิร์ด
แป้งเบิร์ด
บนคิวที่1 11 โมง
นี่นะ <laughs>
เราบ่เข้าใจบ่เว้าลูกบ่เว้ายาวลูกนะ
โรตีเบิร์ด นะ อันนี้ของ puklak channel เราก็จะได้เป็นตัวข้าวห่อไข่อันนี้เนาะ
ด้วย เอายาว
นี่อันนี้แม่พ่นอะไรลงไปเสน่ห์
อันใด อันนี้
อ๋อเป็นยี่ห้อ
ยี่ห้อ น้ำหอมแม็กกี้
น้ำหอมแม็กกี้เนาะ <laughs> ไม่ใช่เสน่ห์เนาะแม่เนาะ
เลย
<laughs>
เลยเอาจดออเดอร์เอาซะจดออเดอร์เดี๋ยวจดออเดอร์
นี่นะอันนี้ เป็นเครื่องปรุงนะครับ สำหรับท่านที่มานะครับก็มานี่เลยมารับบัตรคิวตรงนี้ก่อนนะครับนะ แล้วก็ไปสั่งกับ น้องผู้หญิงข้างหลังได้เลยนะครับว่าเอาอย่างบ้างนะครับ
เลยมาทางเอ๊ะสั่งไว้เอ๊ะมาที่เลยเด้อเอ๊ะมาหาคน ยายขึ้นรถค่ะ
อ๋อนี่มีโปะไส้กรอกให้ด้วย
เลย
อันนี้แม่ขายจะกีบนี่
อันนี้30
30เนาะ
เลย
30,000 กีบ
30,000 กีบ
30,000 กีบ ก็ประมาณ50 บาท นะครับ
แม่นละ50 บาท60 บาท
เอาไส้เค็มกับไส้หวาน
เลยก๋วยเตี๋ยวโอ้เคฟเบิร์ด
เคฟเบิร์ด
อันนั้นนางแล้วเอาเคฟว่ะ เคฟเบิร์ดยังจะไข่เข้า
อ๋ออันนี้ เหลือไข่ข้าวเนาะ
เลยไข่เข้า38 39 39แม่ของไอ้ว่ะ39แล้วละมาให้ใส่ให้ไอ้ในลูก คิวเบอร์40เอาอย่างไรลูกเอาพิเศษ
นี่อันนี้แม่ใส่เป็นอะไรเนี่ยอัน
ซีนหมูผสมแครอท
หมูผสมแครอทเนาะมีการผัดเรียบร้อยเนาะ
แม่ เลย
ปรุงรสมาแล้วนะครับใน
เอาอันเดียว คิวต่อไปแม่น41
41เอาอย่างง่าย
เอาข้าวไข่พิเศษหนึ่งธรรมดา
ข้าวห่อไข่พิเศษหนึ่งพิเศษ
พิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่งว่ะลูก
โดย
พิเศษจังไดไอ้
พิเศษใส่สไลด์
อ๋อพิเศษใส่สาหร่ายเนาะ
เลย
อันนี้เรียกพิเศษป่ะแม่
โดยอันนี้เป็นพิเศษ
เป็นพิเศษเนาะ
เลย แล้ว
โอ้อยากกินเผ็ด
เขาสั่งเผ็ดเผ็ดว่ะ
โดย
โอเคผู้เดียว
นี่อะไรนะ
เอาอย่างแม่
อยากได้เผ็ด
อ๋ออยากได้เผ็ด
ใส่เผ็ดใส่เผ็ดเข้า
อ๋อใส่เผ็ดให้ด้วย
โดย
อ๋อนี่อันนี้เป็นแบบเผ็ดเนาะ เผ็ดหลายบ่
สุดยอด
สุดยอด <laughs> กินไหวบ่ ไหวเนาะ ชอบเผ็ดๆเนาะ อันนี้แม่ใส่พริกอะไรพริกเผาเนาะ
พริกเผาผสมพริกผง
พริกเผาอ๋อผสมด้วย
โดย
กลัวเผ็ดไม่โดน
โดย
แต่วันนี้เป็นวันไหนบ้าง ก็ซื้อมือเลย จันเนื้อนี่เลยตั้งแต่จังโมงถึงจังโมง
เออได้เอาบัตรคิว
บัตรคิวด้านนี้เลยเด้อ
ของลูก ของลูกเอาแต่ไข่ห่อข้าวอ่ะเคฟเบิร์ดได้ลูก
เคปเบิร์ด
เคฟเบิร์ด
อ๋อก็คือทุ่มหนึ่ง ใช้ไข่เยอะขนาด
นะครับโดยปกติของที่ร้านเนี่ยก็จะมีเมนูเป็น โรตีเคปเนาะ อ๋อตามนี้นี่ มี4อย่างเนาะ นี่นะ ให้อ่านให้ฟังมอง <laughs> มีอย่างอันที่หนึ่งอย่างเนี่ย
มีเครป
เคปเนาะ
ไข่ห่อข้าว
ไข่ห่อข้าว
ซูชิ
ซูชิ
โรตีเครป
โรตีเคปเนาะแล้วก็
ทาโก้
ทาโก้เนาะตามนี้เลยเนาะ เข้าใจเด้อ
ยังน้ำปั่นยัง สั่งเลยน้ำปั่นน่ะมีคนปั่นให้
จะเฝ้าสั่งนู้นบัดได้แล้วจึงสั่ง
อ๋อนี่ของแม่ก็จะใส่พริกไทยแล้วก็โรยซอสอีกรอบหนึ่งเนาะแม่เนาะ
เลย
โอ้หอมฉุยหอมฉุยบอกเลย
ในบรรดา10 เมนูของร้านแม่เตี้ยเมนูไหนที่ คนกินเยอะมากที่สุด ไข่ห่อข้าว
อันดับสอง
เค็มเค็ม
เคฟใส่เค็ม
เค็มไข่เค็ม
จะมีฮอทดอก
อ๋อ เฮ้ยเรายังไม่เห็นเลยนะวันนี้ แล้วที่ใช้ใครมาช้านะ โดนไปกินแล้ว
นี่แม่เปิดขายกี่โมงเนี่ย
5 โมงห่างเครื่อง6 โมงได้กิน
6 โมงได้กินแล้วเนาะ6 โมงเช้าได้กินแล้วเนาะ
เลย เลย 6 โมงเช้าได้กินละ
ถึงแม่ขายถึงจักโมงเนี่ย
ไม่รู้จะน้องไม่ค่าของน้อง
<laughs>
อันละไล่เงินน้ำเอื้อยนะลูก
ทีม งาน puklak channel เราไปแซวแม่ค้าหลังร้าน
น้องก็ตกใจ
<laughs>
คิว41และคิว42 42แม่นไทยเนาะ
42
โอเดอร์อ่ะ นี่อ่ะ พิเศษ2
กล่องหนึ่งบ่ใส่หมูเด้อ
เลย ตัวหนึ่งว่าใส่หมูสับอ่ะลูก
เอาแมวหมูสับก็ได้เนาะ
โดยว่าใส่หมูก็ได้เอาเน้นโตใส่กรอกเอา
ใส่เปลี่ยนเป็นไส้กรอกแทนเนาะ
เลย
แม่ขายมาโดนยังอันนี้ โดนแล้วเนาะ
ดุนแล้ว อุ๊ย
อุ้ย <laughs> กระเด็นกระเด็น <laughs> ดาดดาดเลยโอ
ด่า แม่โกง
้ โหแต่ดูร่องรอยแม่โดนมาเยอะเนาะ
แล้วลูกของลูกน่ะ
<laughs> แล้วก็
เป็นเท่าใดของเรา
เออของลูก
คิว41
คิว41
41ก๋วยเตี๋ยว ของลูกนี่อย่างกับอย่าง
ทำไข่ห่อข้าวพิเศษ
พิเศษหนึ่ง
ใคร
หนึ่งธรรมดา
พิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
พิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่งต่อไปแล้วของลูก
บ่อันนี้เขาใช้ได้
<laughs>
โดยบัตรคิวอยู่โต๊ะเด้อบัตรคิวอยู่นี่เลยเด้อมาเอาบัตรคิว
อันนี้แบบธรรมดาแบบไม่ใส่
ธรรมดา20,000 กีบ
20,000 กีบเนาะ
เลย
อันนี้แบบไม่เอาสาหร่ายเนาะ
ไม่ใส่
สอบถามกับ
โดยแล้วแหละลูก
ตัวนี้บ่แม่น
แม่ละตัวนั้นบ่แม่น
นี่เนาะ แม่ใช้ไข่วันนึงจักฟองเนี่ย
กำหนดบ่ได้น่ะเพราะว่าเวลาเฮ็ดนี้ต้อง
กำหนดบ่ได้เลยเนาะ นะ
งกหัว
แต่ให้ดูนี่ก่อน
เดี๋ยว
นะครับนี่ที่เห็นต้นคลิปไปนี่อย่างนี้ ไอ้ตะกร้าวันนี้ตะกร้าที่ไหนแล้วเนี่ย
อันนี้ของหมายเลขตัวนี้41แล้วล่ะลูก
นี่นะมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ที่สองอยู่ของเขา
กะคร่าวๆด้วยสายตานี่น่าจะประมาณเกือบๆสัก 300ฟองได้เนาะ
42 แล้วไข่ต้องใส่ครบ
เอ๊ะ48
นี่ละสาม
เอาแม่ลูกสแกน
โดย
ใส่ครบป่ะลูก เอาบัตรคิวเด้อเอาบัตร
หยิบบัตรคิวก่อนเด้อ หยิบเลยหยิบเลยเด้อหยิบได้เลย <laughs> เอาแล้ว โอ้ได้แล้วเนาะ
เข้ามันเข้าได้แล้วเด้อ
วันนี้เสียดายเนาะไม่ได้ดูโรตีเนาะ
โดย
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะพามาดูโรตีเนาะแม่เนาะ
โดยโรตีกับเคฟ
โรตีกับเคฟเนาะ
อันนี้ให้มู กล่องเดียวธรรมดามันสองบ่มี ว่าพิเศษมันสอง พิเศษมันสอง
นี่นะของที่ร้านนะครับ
แล้วลูก
นอกจากจะมีเครื่องด้านในแล้วนะในไข่ที่ห่อเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็
คิดว่าไหนมี
ยังจะมีโปะข้างนอกให้อีกเนาะ แม่บอกเน้นถึงเครื่องเนาะแม่เนาะ
เลย42แล้ว43
43
43มีอย่างไรลูก
ไข่ห่อข้าวพิเศษหนึ่ง
พิเศษจะกล่อง
หนึ่งกล่องเดียว
กล่องเดียว
ร้านป้าเตี้ยคือร้านใจสั่งมาร้านนี้
เอา
นี่เรา ร้านใจสั่งมานะครับพิเศษโลโซ เห็นว่าแถวนี้มีร้านตัดผม14 ครั้งด้วย
เลย อันนั้นเขามาทีหลัง
อันเขามาที่หลังเนาะ
เลย
ชอบพิเศษเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
เลยกระสุกโลโซ
โอ้นี่ดูเตรียมข้าวมาขนาดนี้ โอ้ ในกล่องที่เห็นนั่นคือกล่องที่ใส่ข้าวมาแล้วนะ
2 นาทีได้กินแล้วไข่เข้าแม่ละ2
2 นาทีได้กินแล้วเนาะ
นาทีได้กินแล้วเคฟ
2 นาทีแม่ยังทำไม่ทันเลย
ไข่เข้า
ส่วน
<laughs> นะคิวหลายแท้เนาะ
พี่น้อง ลาวและฝั่งไทยนะครับถ้าเกิดได้มาเที่ยวเมืองลาวนะครับมาที่อยากจะมาชิมมาลิ้มมาลองก็มาที่บ้านหนองบัวทองใต้ตรงข้ามวัดหนองบัวทองใต้
นี่นะแล้วก็ใส่เพิ่มด้วยนี่นะครับนี่โปะไปอีกนะ
ร้านขาย ข้าวห่อไข่ตัวละเท่าไหร่ครับ
มี20,000กับ30,000 ธรรมดาซาวพิเศษ 30
แล้ว ธรรมดาสาว แล้วถ้าเป็นโรตีที่พี่อยากกินแล้วไม่ได้กินวันนี้เท่าไหร่ครับ15,000 กีบน่ากินมากๆเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากกินแต่ว่ามาไม่ทันผมหมดไปแล้วนะฮะอยากมาชิมมาลิ้มมาลองนะครับ
เดี๋ยวต้องมาใหม่
มาได้ที่ร้านนี้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยทั้งพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวเนาะ
โดย
เอาเงินนะลูกเอาเงินนะ
นะครับ เปิดตั้งแต่
7 โมง
11 โมงยัน
7โมง
7 โมง
7โมงเช้า
ยัน
พิเศษ
หา11โมงแลง
7โมงเลย
QC
ยาวและตอนนี้
C C
มากนะฮะ
C ธรรมดาหนึ่ง
คิว44
ชมในช่อง
247
วันนี้ผมพามาดู original ป้าเตี้ยทำไข่ห่อข้าว
นี่อันนี้ที่บอกว่า ในกล่องมีข้าวแล้วนะ
เขามาส่งให้มื้อหนึ่ง3 ล้าน
มื้อหนึ่งเท่าไหร่นะแม่
มื้อหนึ่ง3 ล้านป่าย
3 ล้าน คือเงินที่จ่ายใช่ไหม
ที่ต้องกลับ
โดย
โอ้บวกลบคูณหารกันเอาเองเด้อ <laughs> ตะกร้าหนึ่งนี้จะ300ฟองได้ป่ะ
เพราะว่าเขามาส่งให้ใส่เขาให้เฮาบ่ฮู้ว่าจะอันนั้นจะ
ประมาณนั้น
ประมาณเนาะประมาณ300ฟองได้เนาะ
เรายัง เกือบ500
เกือบ500เนาะวันนี้เปลี่ยนไปกี่ตะกร้าแล้วเนี่ย
จะเช้ามานี่
สองแล้วก็เกือบพันแล้วนะวันนี้
เก็บมาบ่ทันแล้วลูกเบิด
เคฟเบิร์ด
เอามืออื่นซะเด้อ
ไอ
ค่อยอด
ไอก็อด
มืออื่นค่อยกินเอาลูก เคฟเบิด
อ๋อมาเมื่อนั้นไข่ห่อข้าวหมด อันนี้อยู่แถวนี้ป่ะ
โอ้ลูกกองเดียวอ่ะ
โดยมาแล้วแถวนี้
มันอยู่แถวนี้เนาะ มาบ่อยป่ะ
ตอนเฮียนหันมาตลอดแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เฮียนแล้ว
46
46ใกล้แล้วใกล้แล้วแค่แล้ว
พิเศษ
นี่นะ เดี๋ยวนะถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวที่จะต้องไปชิมแล้วนะว่า จะเป็นยังไงเมนูยอดฮิตเมนูนี้นะครับ
แต่งหน้าให้พร้อม
แต่งหน้าให้พอ <laughs> นี่ มาเดี๋ยวเราต้องไปชิมกันแล้วนะครับอันนี้มาแล้วนี่นะให้ดูทุกคนดูโอ้โหนี่น่าทานน่าทาน เมนูยอดฮิตเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับนี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจกเข้าไปจิกเข้าไป อร่อยอ่ะ เป็นเมนูที่แบบขายดีมากนะครับ ก็ ใน1กล่องเนี่ยเขาจะใส่ไข่ประมาณ2ฟอง นะครับต่อ1กล่องนะ แล้วก็ใส่เครื่องเข้าไปนะครับก็วันนี้ไปแล้ว ประมาณ 1,000 ฟองก็ ประมาณ500กล่องแล้วนะวันนี้นะ โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย ในตัวหมูปรุงอันเนี้ยก็อร่อยเสร็จแล้วเนี่ย ด้านในนะแม่เขาก็จะฉีด ซอสปรุงรสเนาะ แล้วพอเสร็จปุ๊บห่อเสร็จปุ๊บ แม่ก็ยังฉีดซอสปรุงรสเข้าไปอีกโอ้ย แซ่บแซ่บ แล้วข้าวก็นุ่มด้วยนะ แซ่บหลายแซ่บหลาย นะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะครับ ที่สปป.ลาวนะเมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะ อร่อยมาก นะครับโอเคก็คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ